เมื่อไหร่เขาจะไปช่วยช้างที่ศรีลังกาคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอ่ะ ชื่ออะไรนะ เขารู้เรื่องนี้ไหม เขารู้เรื่องนี้ไหม คนที่จะขยับเรื่องนี้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ถ้าไม่ใช่นายกอ่ะ ก็คือรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เขารู้เรื่องนี้ไหม เขารู้แต่เขาใส่ใจไหม การไปช่วยช้างทำให้เขาได้ประโยชน์อะไรไหม มันพิจารณากันที่ตรงนี้ คนบางคนก็ไม่ได้เกิดมาเป็นรัฐมนตรีเพื่อที่จะไปช่วยช้างอ่ะเธอเข้าใจที่พูดนี้ไหม คนบางคนก็ไม่ได้เกิดมาเป็นรัฐมนตรี จับพลัดจับผลูไปอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแม่งก็ฟลุกชิบหายตายห่าอยู่แล้ว <laughs> มีสติปัญญาหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ <laughs> โอเคนะ ตามนั้นแหละ